ขยะที่เธอไม่เห็นค่า
ที่เราจะดำเนินการจัดตั้งธนาคารขยะหมู่บ้านนะครับ เราจะมีขยะ ปริมาณที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยประมาณ 45 ตันต่อวันนะครับ ขยะหลักๆนะครับส่วนใหญ่ของตำบลโฆษิตเนี่ยก็จะเป็นขยะเปียกหรือขยะอินทรีย์ นอกนั้นก็จะเป็นขยะรีไซเคิลหรือขยะอันตรายนะครับ ซึ่งเมื่อก่อน ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็จะกำจัดขยะด้วยการวิธีเผา พอ ชาวบ้านเข้าใจมากขึ้นเนี่ยทำให้เขาจะพูดต่อๆขยะเนี่ยสามารถมี สร้างมูลค่าได้นะครับ ก็เลยมีการสมัครสมาชิกเนี่ยเข้ามาปัจจุบันเนี่ยเรามีสมาชิกทั้งหมดเนี่ย 1,825 คนนะครับการดำเนินงานของปี 67 ที่ผ่านมานะครับนับตั้งแต่มกรา มาถึงธันวาที่ผ่านมานะครับก็คือบ้านบกเนี่ยเราจะเก็บขยะได้ปริมาณ 6,448 กิโลครับแล้วก็ที่โคกบาเนี่ย 4,491 กิโลกรัมนะครับ อันนี้คือจำนวนขยะที่เราจะเก็บในปีที่ผ่านมานะครับ
เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี โคสิตนำทางสู่ฝัน สร้างชุมชนให้แข็ง
จากการที่หมู่บ้านได้ตั้งธนาคารขยะขึ้นมานะครับ ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ย มี การแยกขยะที่ถูกต้องเพื่อเป็นการกำจัดที่ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนขยะต่างๆ เช่น ขยะเปียกหรือว่าขยะอินทรีย์ ขยะที่ย่อยสลายง่าย เราก็ไปทำปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำขยะทั่วไปเช่นขยะพลาสติกใสพลาสติกรวบรวมให้ทางอบต.เอาไปกำจัดอีกทีหนึ่งส่วนขยะประเภทที่ 3 ขยะรีไซเคิลที่เราได้เห็นการนำมาขายทั้งบางส่วนก็สามารถดัดแปลงเป็นอุปกรณ์ในการใช้ปลูกผักปลูกอะไรได้ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านให้หมู่บ้านนะครับส่วนขยะที่ 4 ก็ขยะอันตรายนะครับ อันนี้ก็รวบรวมให้ทางอบต.นำไป แล้วก็มีการโครงการ ขยะอันตรายแลกไข่ ธนาคารขยะก็มีการจัดสรรสวัสดิการให้สมาชิก เช่นเป็นค่ารักษาพยาบาล แล้วก็ฌาปนกิจได้ดำเนินการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ทำให้สมาชิกมีเพิ่มขึ้น แล้วก็ความเป็นอยู่ในด้านความสะอาดเรื่องขยะหมดไปนะครับ ตอนนี้ก็ทำให้สภาพแวดล้อมดีขึ้น เพราะเนื่องจากว่าเมื่อเรามีการแยกขยะที่ถูกต้องเราจะไม่มีการเผากันอะไรนะครับ ก็สามารถช่วยสิ่งแวดล้อมไปได้เยอะนะครับ
ภูมิใจมากที่อบต.เขามาจัดซื้อ ขยะนี่แล้วก็ได้เป็นรายได้ของผู้สูงอายุและเป็นเงินเก็บเงินออมของผู้สูงอายุ แล้วขยะก็ไม่ท่วมเพ่นพ่านด้วย แล้วก็พวกขยะเปียกขยะนู้นก็แยกต่างหากฝังดินเอาไว้โคนไม้ก็ได้เป็นประโยชน์ทุกอย่างเลย แล้วก็มันผู้สูงอายุเขามีสวัสดิการด้วยก็ดีใจมากที่เขาได้มาจัด แบบนี้ ก็ขอขอบคุณ
ขวดแก้วมากมายช่วยล กให้สวยด้วยมือของ
จากผลการดำเนินงานของธนาคารขยะของอบต.โฆษิตนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางเราได้มีการจัดตั้งขึ้นมา 2 แห่งด้วยกันนะคะ ก็คือธนาคารขยะหมู่บ้านของบก.แล้วก็โคกมือบานะคะ การดำเนินงานที่ผ่านมาเราก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะ ในการที่ให้ความร่วมมือแล้วก็นำขยะมาขายนะคะ แล้วก็สร้างการรับรู้ให้แก่ชาวบ้าน ให้ความสำคัญกับการดำเนินของธนาคารขยะนะคะ ก็ลำดับต่อไปเราก็จะขยายผลนะคะ ในการที่ จะขยายให้ไปสู่ชุมชนทุกชุมชนใน ตำบลโฆษิตนะคะ
นำทางสู่ฝัน สร้างชุมชน
ผมกฤษดาสุขสบายครับท่านนายอำเภอตากใบครับวันนี้พร้อมด้วยคณะกรรมการนะครับสิ่งปฏิกูลมูลฝอยระดับอำเภอตากใบได้ลงพื้นที่เพื่อถอดบทเรียนนะครับเพื่อ ให้อบทนะครับในพื้นที่อำเภอตากใบนะครับได้นำไปใช้ เป็นตัวอย่างนะครับณอบต.โฆษิตซึ่งที่ผ่านมานะครับอบต.โฆษิตได้ขับเคลื่อนในเรื่องของขยะเพื่อเป็นแบบอย่างนะครับตอนนี้ขับเคลื่อนอยู่2หมู่บ้านนะครับก็คือบ้านบกหมู่ที่2นะครับแล้วก็บ้านโคกบือบาซึ่งเป็นตัวอย่างนะครับในพื้นที่ของอำเภอตากใบแล้วก็ ทางอบทต่างๆก็จะมาดูตัวอย่างแล้วก็นำไปดำเนินการในพื้นที่นะครับเพื่อหนึ่งก็คือลดขยะในพื้นที่แล้วก็2ก็คือเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งการขับเคลื่อนต่างๆนะครับเราจะเริ่มขับเคลื่อนตั้งแต่ระดับ ต้นก็คือน้องๆนักเรียนต่างๆในพื้นที่นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับสิ่งสำคัญก็คือการสร้างการรับรู้นะครับแล้วก็การเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางอบต.โฆษิตนะครับที่สามารถขับเคลื่อนนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เป็น best practice ให้กับอบต.อื่นในพื้นที่ครับ
นำทางสู่ฝัน สร้างชุมชนให้แข็ง